เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V ฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นเกมให้ดู ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการ crossover หรือการร่วมมือกันระหว่างทางด้านของ Identity V และ Persona 5 นั่นเองนะครับผม ซึ่งมีข่าวยืนยันมาแล้วแน่นอนฮะว่าจะมี skin ทั้งหมด 5 skin นะฮะ ที่เป็นธีมของ Persona 5 เนี่ยมาอยู่ในโลก Identity V นั่นเองนะครับผม ซึ่งทางด้านของเว็บไซต์จีนเนี่ยมีการโปรโมทออกมาแล้วฮะ1 skin จะเป็นของทางด้านของช่างแต่งหน้าศพหรือว่า Embalmer ฮะดูจากรูปตอนนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเท่มากๆฮะเป็นเหมือนจอมโจรมนุษย์จิ้งจอกอะไรสักอย่าง แต่ผมต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้จักแล้วก็ไม่เคยดูแอนิเมชันไม่เคยเล่นเกมของ Persona 5 เลย ใครที่มีข้อมูลของ Persona 5 เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยฮะ คราวนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ทางด้านของเว็บไซต์ของรัสเซียฮะ โดยข้อมูลของเว็บไซต์รัสเซียฮะมีข้อมูลเกี่ยวกับการ crossover ครั้งนี้อยู่มากมายนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูแล้วก็สรุปไปพร้อมๆกัน แล้วก็ผมจะแปลเป็นภาษาไทยให้เพื่อนได้ดูฮะ ซึ่งถามว่าผมแปลภาษารัสเซียได้หรอ ก็ไม่ฮะ ก็เดี๋ยวใช้ทางด้านของ Google Translate นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ามาดูข้อมูลตัวนี้จริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใน description ให้ หรือจะดูทางด้านของ URL ที่ผมวงกลมเป็นกรอบให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะมาทำการแปลเป็นภาษาไทยกันก่อนนะฮะ พอแปลภาษาไทยแล้วนะครับผมมันก็จะมีคำบางคำที่เข้าใจยากเนี่ยผมจะสรุปตามความเข้าใจของผมแล้วกันนะ โดยข้อมูลนี้ฮะจะมีการไม่ใช่จะมีการดิ มีการวางประกาศนะฮะหรือว่ามีการโพสต์ตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมเวลาประมาณตี 4:52 นาทีนั่นเอง ก็เริ่มต้นมาเขาบอกว่าวันที่ 10 นะครับผม บนเว็บไซต์โปรโมทหลักของ Identity V เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบฮะ ก็คือหน้าจอภาพหน้าจอเนี่ย ก็จะมีเปลี่ยนไปเป็นทางด้านของตัวนักกายกรรมนะฮะ หรือว่า acrobat นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ แล้วก็มีเลข 5 อยู่ในทางด้านของทีวีด้วยฮะ แล้วก็ในทุกๆวันฮะก็บอกว่าทีวีเนี่ยจะมีแสงสว่างขึ้นเรื่อยๆฮะ โดยตัวเลขตรงนี้ฮะก็จะมีการเปลี่ยนไปเลข 5 มั่ง ผมเคยเห็นเลข 2 แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลข 1 แบบนี้นั่นเองนะครับผม ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรชัดเจนฮะ แล้วก็เขาบอกว่าในวันเดียวกันนะครับผม มีการส่งจดหมายมาให้ในเกมของเราฮะ ใครที่เคยเปิดเนี่ยก็จะได้ทางด้านของจิ๊กซอว์100จิ๊กซอว์แล้วมันจะมีโค้ดลับฮะ เป็นเลขฐาน 16 นะฮะ ใครที่เคยเรียนแบบว่าเขียนโปรแกรมหรือว่าถ่ายข้อมูลมาน่าก็จะพอรู้ฮะว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับผม แล้วก็นอกจากนั้นฮะเขาบอกว่ารหัสเดียวกันเนี้ยมีการเปิดเผยฮะอยู่ที่ทางด้านของเว็บไซต์ของจีนนะครับผมเป็นเว็บไซต์ของผู้พัฒนานั่นเอง ซึ่งตัวเลขจะอยู่ด้านล่างนี่ฮะจะเป็น 74616B 6520796F เนี่ยก็คือเป็นเลขชุดเดียวกันเลยฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นโค้ดลับนะครับผมต่อมาในวันที่14นะฮะ14มีข้อมูลจากทางด้านของ ผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามฮะเขาบอกว่าเหมือนทางด้านของเซิร์ฟเวอร์ของ Identity V เนี่ยถูกแฮ็กนั่นเองนะครับผมแล้วก็เลขฐาน16ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ฮะเขาแปลออกมาแล้วฮะเขาบอกว่าเอาหัวใจของคุณแล้วก็ใช้หัวใจของคุณนะฮะซึ่ง ยังไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรกันแน่ฮะถัดมานะฮะในวันที่16กรกฎาคมฮะ Acrobat หรือว่าตัวนักกายกรรมที่นั่งอยู่บนหน้าจอภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยได้ถูกแทนที่ด้วยทางด้านของหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบเก่านะฮะแล้วก็ รู้สึกว่า มันจะต้องใช้รหัสนะฮะในการแฮกเกอร์อะไรประมาณนี้เหมือนกันนะฮะ หลังจากที่ป้อนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วฮะก็จะเข้าสู่ teaser ฮะของ Identity V แล้วก็ Persona 5 ฮะเป็นการ crossover กันก็จะพร้อมใช้งานนั่นเองฮะซึ่งทางด้านของวิดีโอโปรโมทเนี่ยมีการโปรโมทอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะฮะในกิจกรรมที่เขาครบรอบ1ปีฮะเฉลิมฉลองครบรอบ1ปีนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเลื่อนถัดมานิดนึงก็จะเป็นทางด้านของคลิปวิดีโอวันนี้นะก็เป็นอันนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันนี้คือผมจะอัดคลิปแบบยาวรวดเดียวฮะเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าผมใช้อีกโปรแกรมหนึ่งในการอัดเสียงนะครับแล้วก็อาจจะตะกุกตะกักบ้างก็ขออภัยด้วยใครที่ยังไม่เคยดูคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งซึ่งผมเคยเอามารีวิวแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันอีกหนึ่งรอบฮะ โจ๊กเข้าไปเดี๋ยวผมพอดก่อนโอเค1080อ่ะเต็มจอนะครับ ปิดอันนี้ก่อนไป โอเคในส่วนนี้ผมจะขอปิดเสียงไว้ฮะเดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ฮะอันนี้เป็นการ์ดของทางด้านของโลโก้ Identity V แล้วก็มีคำว่า Persona 5 อยู่ด้วยฮะ แล้วก็เลื่อนถัดมาจะเป็นทางด้านของตัวเอกแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงของเขานะฮะ โอ้โหสีสันนี่ค่อนข้างจะจัดจ้านนะออกไปโทนสีดำและสีแดงนะครับผม สำหรับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ Persona 5 ก็สามารถคอมเมนต์ได้ฮะอย่างที่ผมบอกไว้นั่นเองฮะตรงนี้เป็นตัวเอกของเราฮะอยู่ทางด้านของเมืองที่ไม่เคยหลับไหลฮะมีการสวมใส่หน้ากากฮะบอกเลยว่าจากรูปเนี่ยเท่มากๆครับผม แล้วดูฮะหน้าตาหล่อฮะมีดวงตาเป็นกระดุมด้วยฮะเมื่อถอดหน้ากากออกมานั่นเอง แล้วตรงนี้นะฮะเขาก็บอกว่าเป็นการจับมือกันนอกจากนั้นฮะยังมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับผม ก็จะเป็นคล้ายๆกับแมวสายลับแมวนักสืบนั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็น teaser ฮะใครอยากฟังเสียงหรือว่าอะไรเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันฮะเดี๋ยวคราวนี้เราจะไปดูกันต่อฮะ เขาบอกว่านอกเหนือจากดู teaser แล้วนะฮะสามารถรับ100ปริศนา สำหรับเวอร์ชันจีนนะฮะโดยการป้อนรหัสของคุณเดี๋ยวผมจะไปลองดูอีกทีว่าตรงนี้มันคืออะไรฮะแล้วก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการของการ crossover ฮะใช้หัวใจของคุณนะครับผมก็มีทางด้านของสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้ Identity V อยู่นะฮะและตรงนี้ก็เป็นทางด้านของโลโก้หรือสัญลักษณ์ของ Persona 5 ตรงกลางเนี่ยรู้สึกมีคนบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เหมือนของตัวเอกของ Persona 5 เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนะฮะซึ่งสัญลักษณ์ตัวนี้คล้ายๆกับทางด้านของ Jack the Ripper อยู่เหมือนกันฮะมีความคล้ายคลึงกันอยู่ ต่อมานะฮะเขาบอกว่าวันที่ 15 กรกฎาคมมีการประกาศอย่างเป็นทางการระหว่าง Identity V และก็ทางด้านของ เกมที่เป็นที่นิยมฮะเกมแนว RPG นะฮะของประเทศญี่ปุ่นนะคือ Persona 5 นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าพวกเราเองสงสัยว่า 4 คนจะมาจากทางด้านของเรื่องราวของเขาหรือเปล่าฮะ ต่อมาฮะเขาก็มีการพูดอะไรมากมายเต็มไปหมดฮะผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วกัน โดยทางด้านของ Persona 5 เนี่ยจะมาเป็น skin นะฮะของ Identity V หรือ Identity V เนี่ย 5 skin ด้วยกันฮะในธีมขโมยผีในใจนะครับผมประมาณนี้ผมก็แปลตามที่เขาแปลมาเป็นไทยให้นะครับ แล้วก็ที่มานะครับผมจะมาจากทางด้านของ id5.163.com นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น เหมือนเป็นเว็บไซต์หลักของประเทศจีนนะฮะแล้วก็การแปลก็จะเป็นของประเทศรัสเซียตรงนี้นะครับผม ต่อมาเราเลื่อนมานิดนึงฮะคราวนี้เราจะได้มาเห็นทางด้านของตัวละครทั้ง 5 ตัวละครกันแล้วว่ามีอะไรกันบ้าง ผมจะไม่ลงลึกฮะผมจะให้ดูแค่ภาพอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ถามว่าทำไมมันถึงเป็นตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ในคลิปวิดีโอนั่นเอง เราเลื่อนมาครับผมนี่ตัวแรกครับที่ผมอ่านออกก็คือจะเป็นชื่อว่า Joker นะครับผม สำหรับ Joker เนี่ยเป็นเหมือนเด็กญี่ปุ่นยังไงไม่รู้ฮะเหมือนนักเรียนญี่ปุ่น แล้วก็มีการสวมใส่หน้ากากเหมือนจอมโจรอะไรประมาณนี้บอกเลยว่าเท่มากๆฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวเอกน่าจะเป็นตัวเด่นอาจจะเป็น skin ระดับสีทองนะฮะสำหรับตัวนี้ ถัดมานะครับผมเขาบอกว่าสิ่งที่โป ปาก ต่อมานะฮะสิ่งที่เขาบอกว่าปรากฏอยู่ในโปสเตอร์และวิดีโอก็คือเป็นทางด้านของรูปนี้เห็นไหมฮะเป็นหน้ากากของตัวเองเห็นไหมฮะมันมีความคล้ายคลึงกันเขาก็เลยมีการเชื่อมโยงว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับผมอันนี้คือตัวแรกฮะนั่นก็คือเจ้า Joker นั่นเองมีชื่อว่า Joker นะ ต่อมาฮะเราเลื่อนลงมานิดนึงก็จะเห็นตัวเอกของเราอ่ะยืนอยู่ที่เมืองที่ไม่เคยหลับไหลประตูน่าจะเป็นประตูทางด้านของโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็มีหน้าตาที่อันหล่อเหลาดูจากทางด้านของคลิปวิดีโอแล้วนะฮะก็คือจะเป็นรูปนี้ ถัดมาจะเป็นตัวละครตัวที่2ฮะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่าฮารุโอคุมุระนะครับผมถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดนะ ก็จะเป็นตัวประมาณนี้เป็น คาดว่ามันจะมาแทนตัวอะไรได้ฮะถ้าเกิดเป็นตัวผู้หญิงฮะ ลองเดากันเล่นๆนะน่าจะเป็นตัวอะไรได้จะเป็นทางด้านของ coordinator ไหม รู้ว่าจะเป็น dancer อะไรเงี้ยลองเดากันได้นะฮะแล้วก็จะมีข้อมูลที่มันมีการแปลอยู่นะฮะ เราเลื่อนลงมานิดนึงฮะนี่คือเป็นรูปนะฮะโปรไฟล์นะฮะที่มีสัญลักษณ์อยู่ก็คือมีความคล้ายคลึงกันดูจากหน้าฮะบริเวณหัวฮะมีความคล้ายคลึงกันก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าทางด้านของ skin ตัวนี้จะเข้ามานะฮะต่อมาเราไปดูกันที่ตัวที่3ฮะ ตัวที่3นี่จะเป็นเจ้าเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ ก็เป็นประมาณนี้ฮะเป็นเหมือนมัสคอตเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงนะฮะน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมนะฮะน่าจะต้อง ใช้ทางด้านของการสุ่มลูกแก้วหรืออาจจะเป็นทางด้านของการซื้อทางด้านของเหรียญแดงหรือว่าเป็นเพชรม่วงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามชมกันดูฮะเป็นแมวนักสืบฮะค่อนข้างจะมีความน่ารักฮะน่าซื้อเป็นตุ๊กตาอะไรเนี่ยมอร์กาน่านะฮะถ้าเกิดผมอ่านไม่ผิดเนาะ โอเคจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าวิ่งออกมาจากประตูโบสถ์สีแดงตรงนี้ฮะ ก็น่าจะเป็นด่านโบสถ์สีชาติหรือเปล่านะฮะโบสถ์สีแดง แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาฮะมีการปักหมุดอยู่เป็นโปสเตอร์ของเขานี่ฮะมันมีอยู่ในฐานข้อมูลในของนักสืบฮะมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงว่าตัวนี้จะเข้ามานั่นเอง นี่เป็นแมวอันนี้คือน่าจะเป็นแมวใน Persona 5 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ต่อมาฮะอันนี้น่าจะอันที่4แล้วนะครับผมอันที่4เนี่ยก็คล้ายๆกับนางแมวยั่วสวาดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมค่อนข้างจะน่ารักฮะก็ มีชื่อว่าคาเมนนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะฮะคาเมนเนี่ยคาดว่าจะเป็นตัวอะไรได้ล่ะมีการเหวี่ยงแส้เนี่ยจะเป็นทางด้านของ ตัวแดนเซอร์ไหมมีความเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นแดนเซอร์ฮะเพราะว่าแดนเซอร์ก็เคยมีทางด้านของแส้อยู่เหมือนกันแล้วก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ทางด้านของรูปโปรไฟล์ด้านล่างฮะเห็นไหมฮะจะเป็นรูปหน้ากากแมวอยู่นะฮะก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงจะเป็นตัวนี้ถัดมาฮะตัวสุดท้ายฮะก็นั่นก็คือเจ้าฟ็อกนั่นเองสำหรับเจ้าฟ็อกเนี่ยมีการบอกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละทางด้านของเว็บไซต์จีนนะฮะก็คือบอกว่าเจ้าฟ็อกเนี่ยจะเป็น skin ของ Embalmer หรือช่างแต่งหน้าศพนั่นเองซึ่งเวลาเข้ามาจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าภาพมันจะตรงปกหรือเปล่าจะมีความเท่และสวยงามขนาดไหนนะครับผมก็ดูฮะร่างที่ยังไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นจอมโจรเป็นการแปลงร่างแปลงกายแล้วเนี่ยหล่อมากเลยนะฮะหล่อมากแล้วพอแปลงกายก็ดูค่อนข้างเท่ฮะแล้วด้านล่างนี่ก็คือจะเป็นทางด้านของรูปโปรไฟล์นะฮะของเขาสำหรับนักสืบนั่นเองฮะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของเว็บไซต์รัสเซียไว้ด้วยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ของเว็บไซต์รัสเซียอันนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาฮะประมาณนี้ก็น่าจะหมดละไม่มีอะไรละนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลทั้งหมดเนาะก็เดี๋ยวเรากลับไปดูทางด้านของรูปของตัว Embalmer กันอีกหนึ่งรอบนะฮะสำหรับ Embalmer นะฮะก็เป็นทางด้านของเหมือน ชุดจิ้งจอกฮะบอกเลยว่าเท่มากฮะก็รอกันเข้ามาฮะว่ามันจะเปิดให้เราสุ่มเปิดให้เราซื้อตอนไหนแต่เท่าที่ผมได้ยินข่าวมาคร่าวๆนะครับผมข่าวคร่าวๆเขาบอกว่าจะมีการสุ่มที่ลูกแก้วอย่างเดียวฮะเป็นอารมณ์เหมือนธีมโจรสลัดนึกออกไหมฮะจะไม่มีขายคืออยากได้คือต้องสุ่มลูกแก้วกาชาอย่างเดียวฮะบอกเลยว่ามีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนนะสำหรับทางด้านของเซตนี้นั่นเองวันนี้ข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะครับผมก็ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันด้วยใครมีข้อมูลอะไรเสริมเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยวันนี้จากลาทุกไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ